สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับ Mitsubishi X Force ตัวเริ่มต้นซึ่งน่าสนใจมากๆครับสำหรับ Mitsubishi X Force ตัวนี้ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยครับ Mitsubishi แสนรุ่งเรืองสาขาสังขะ จังหวัดสุรินทร์สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ครับ Mitsubishi X Force มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก Double Overhead Camshaft ครับ รุ่นนี้สี่สูบนะครับ ตัวนี้มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก มีมอเตอร์ไฟฟ้าคอยปั่นไฟนะครับ แล้วก็ส่งไปยังแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ลงพลังงานไปยังล้อให้ล้อหมุนได้นะครับ ตัวนี้ขณะที่เราออกตัวออกตัวด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้ำมันทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ขณะที่เร่งแซงนะครับ เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาช่วยนะครับ เป็นแบบ parallel ครับ ตัวนี้พละกำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรครับ แล้วก็ถ้าเป็นของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มากับพละกำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรครับ มันจะมี สาม รุ่นนะสำหรับ Mitsubishi X Force จะมีตัว Ignite ตัวเริ่มต้น ตัว Ultimate ตัวกลาง และ Ultimate X ตัวท็อป สิ่งที่แตกต่างนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นจะไม่มี สาม จุดนี้ครับ ส่วนตัวกลางตัวท็อปมีนะ สิ่งแรกคือกระจังหน้าครับ ชุดแต่งตัวนี้ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวกลางตัวท็อปจะมีชุดแต่งมาให้ครับ พร้อมไฟนะครับ ไฟซีนอนหรือว่าไฟตัดหมอกนั่นเองครับ ส่วนตัวเริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกนะ จะเป็นบล็อกมาให้เฉยๆ เอาไว้ติดเองนะ รวมทั้งเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่นะครับ ตัวเริ่มต้นไม่ได้ แต่ตัวกลางตัวท็อปให้ครับ กล้องมองรอบคัน Mitsubishi เรียกว่า Multi Area View Monitor ครับ ตัวเริ่มต้นได้กล้องเพียงตัวเดียว ตัวกลางตัวท็อปได้กล้องมองรอบคันครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะมีคำว่า X-Force ปักอยู่บนฝากระโปรงครับ ตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อปจะได้ระบบความปลอดภัยเท่ากันดังนี้ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ แอร์แบ็กมีให้หกใบเท่ากันหมด เตือนกันชนด้านหน้าช่วยชะลอความเร็ว เตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ r c t a มีมาให้ ทั้งสามรุ่นย่อยนี้ไม่ได้ตัดระบบความปลอดภัยนะ ตัดเพียงเซ็นเซอร์เพียงอย่างเดียวครับ สิ่งที่ Mitsubishi X-Force ใส่มานะครับ นั่นคือตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อปจะมีสีขาวให้เลือกทั้งสามรุ่นย่อยเลยครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือตัวเริ่มต้นจะไม่มีหลังคาดำให้เลือก จะเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถ ส่วนตัว Ultimate และ Ultimate X จะมีหลังคาดำให้เลือกสำหรับสีขาวครับ สำหรับตัวเริ่มต้นจะมีอยู่ สาม สีเลือกครับ นั่นคือ White Diamond Blade Silver Graphite Grey ขาว สีเงิน สีเทา ส่วนตัว Ultimate นะครับ หรือว่าตัวกลางเนี่ย จะเป็นสีขาวหลังคาดำหรือว่า White Diamond Black Roof สี Blade Silver นะครับ Graphite Grey และ Jet Black Mica หรือว่าสีดำ แต่ถ้าเป็นตัว Ultimate X จะมีอยู่ ห้า สีเลือกครับ จะไม่มีสีเงินให้เลือกแล้วนะสำหรับตัวท็อป ส่วนตัวกลางและตัวเริ่มจะมีสีเงินให้เลือกครับ สีของตัว Ultimate X เนี่ยจะมีสี White Diamond Black Roof Graphite Grey Black Roof สี Yellow White Black Roof สี Red White Black Roof แล้วก็สี Jet Black Mica ครับ สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าสลับด้านหน้านะครับ จะมีเรดาร์ที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือเรดาร์เขานะครับ เขาจะต่อสายเรดาร์มาอย่างตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีบนกระจกเป็นกล้อง เอดาส ครับ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าไฟสูงอยู่บนกระจกและบนกล้องครับ ตัวนี้แน่นอนครับใช้เรดาร์บวกกล้องมันจะ detect วัตถุที่มีต่ำๆได้ดีครับสำหรับตัวเรดาร์นะครับ ขอชื่นชมครับใช้วัสดุคุณภาพดีครับ แต่ที่ผมติดอย่างเดียวคือทำไม Mitsubishi X-Force ทุกรุ่นไม่ใส่ระบบเบรกอัตโนมัติมาให้นะครับ เป็นเพียงระบบชะลอความเร็วเท่านั้นนะครับถ้าว่ามันดีไหมนะครับสำหรับบางคนบอกว่าชอบบางคนบอกไม่ชอบ แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนเลยครับ ไล่เรียงราคาอีกสักรอบครับ ตัวเริ่มต้นมากับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวกลางมากับราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปมากับราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับช่วงล่างด้านหน้านะครับ อิสระ MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam ครับ ตัวนี้มากับยาง Bridgestone Alenza นะครับ นี่ไปดูรายละเอียดใกล้ๆครับ สวยขนาดไหน มากับยาง Bridgestone Alenza ซีรีส์ยาง สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะ เป็นยางยี่ห้อหนึ่งที่เกาะถนนได้ดีนะครับ และลายสวยครับ ตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อแบบชินจังนะครับ แบบเป็นแบนๆดำๆมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดกันกระแทกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดแต่งหรือว่ามากับรถนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้กระจกนะครับ สีเดียวกับตัวรถครับ ถ้าเป็นตัวหลังคาดำนี่ ตัวนี้ก็จะดำไปด้วยนะครับ สลับสีขาว สีเรามองเห็นจากด้านข้างนั่นคือคำว่า อี วี ย่อมาจาก Electric Vehicle Hybrid นะครับ ตัวนี้จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ดี โอ เอช ซี นะครับ Double O H Camshaft นะครับ สี่สูบนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ปั่นไฟนะครับ ไปเก็บยังแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กิโลวัตต์อาว แล้วก็ส่งพละกำลังไปยังล้อทำให้ล้อเคลื่อนที่ได้นะครับ ออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับทำให้ประหยัดน้ำมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่เร่งแซงนะครับทำงานแบบ parallel ครับ เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาช่วยนะครับทำให้การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขณะที่ความเร็วสูงเครื่องยนต์จะทำงานเพียงอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับ สีเดียวตัวรถ ไฟเลสที่กระจกมองข้างนะครับ มือจับเป็นแบบ keyless นะครับ พร้อมช่องเสียบกุญแจ แล้วก็ด้านหลังจะไม่มีอะไรนะ มี keyless เฉพาะด้านหน้านะครับ สลับด้านท้ายของ Mitsubishi X-Force ตัวเริ่มต้นหรือว่า Ignite นะครับ จะไม่มีฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง นี่คือความแตกต่างของตัวเริ่มต้นกับตัวกลางตัวท็อปครับ แต่สิ่งที่จะได้เหมือนกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่แฝงอยู่ด้านท้ายนั่นคือ r c t a หรือว่า Rear Cross Traffic Alert ครับ แล้วก็จะมี shark fin ครีบฉลามมาให้ด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้ไม่มีสปอยเลอร์นะนะครับ ก็จะมีระบบไล่ฝ้าหน้าหลังมาให้ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถยุคนี้ อีสานบ้านเรานะครับ ที่นี่สังขะนะครับ จะมีหมอกลงตอนเช้า มีไล่ฝ้าหน้าหน้าหลังนี่เป็นประโยชน์เยอะนะครับ ก็ถือว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครหลาย ๆ คน ก็โดนนำไปเปรียบเทียบกับ เอ่อ Mitsubishi Xpander นะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยค่อนข้างห่างกันเหลือเกินนะครับ ตัวนั้นไม่มีกล้องรอบคันนะครับสำหรับตัว Xpander นะครับ ส่วนตัวนี้ Ignite ก็ไม่มีครับ จะมี Ultimate และ Ultimate X ครับสำหรับกล้องมองรอบคัน กล้องถอยของเขานะครับ อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ manual นะครับ ฝาท้ายแบบ manual ก็ ถือว่าจะหน่วงในช่วงแรกนะครับ แล้วก็โช้คคู่นะครับที่ค้ำไว้ ก็จะเป็นช่องด้านหลังนะครับ ก็จะเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะครับ อันนี้ชุดซ่อมยางฉุกเฉินสำหรับรถยุคใหม่นี่เป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ ก็ปาเจโรสปอร์ตก็เป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินเหมือนกันครับ ยกเว้นกระบะที่เป็นยางอะไหล่เนาะนะครับ ก็สำหรับตัวกลาง Ultimate และตัวท็อป Ultimate X จะได้ฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับ ก็ด้านท้ายก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ที่เปิดนะครับ ไฟ จิบปึ๊บ ผมไม่แน่ใจเปิดตรงไหนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราปิดให้เขาเหมือนเดิม อันนี้การปิดก็เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ มันจะแน่นหนักขนาดไหนนะครับ ก็ดังตึ๊บนะครับท่านผู้ชม ก็นี่คือด้านหลังทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในห้องโดยสารดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ สำหรับรถที่มีแอร์ด้านหลังผมชื่นชมทุกรุ่นครับ แต่รุ่นที่ผมจะ ไปรีวิวนะครับ ตัวนั้นไม่มี เออมันมีนะครับ มันมีแอร์หลังแต่ว่ามันเป็นโซนเดียวนะครับ ผมไม่บอกยี่ห้อนะกันครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ หลายคนรู้แล้วนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็จะเป็นแอร์ที่ หันไปทางเดียวนะครับ ถ้าหันไปทางซ้ายฝั่งขวาร้อนนะครับ แต่ถ้าหันไปทางขวาฝั่งซ้ายร้อนนะครับ แต่ตัวนี้ดีครับ เพราะว่ามันจะมีแอร์ที่แยกกันชัดเจนระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ก็จะมี ยู เอส บี Type A Type C สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยรถยุคใหม่เนี่ยควรเป็น Type C หมดได้แล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า คนสวบ้านเราว่าสูงวัยบ้านเราเนี่ยใช้โทรศัพท์รุ่นเก่า ซึ่งมันไม่ใช่ ยู เอส บี Type C ครับเป็น Type A ซึ่งมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับสำหรับ X-Force เนี่ยทำถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ใช้ Type C ทั้งหมด แต่เป็น Type A บวก Type C อันนี้ผมขอชื่นชมนะครับ เพราะว่าอย่าลืมไปนะครับ คนแก่บ้านเราไม่ใช่โทรศัพท์ รุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชม การตกแต่งด้านข้างนะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับ รักษายากนะครับสีดำ Piano Black เพราะว่ารถบ้านผมมันก็มีอยู่นะครับ แนะนำให้ไปติดฟิล์มนะครับติดฟิล์มมันจะช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหนังนะครับสำหรับตัวกลางตัวท็อปเขาจะเป็นผ้าเนอะนะครับ ตัวท็อปได้ลำโพงยามาฮ่ามาให้นะครับ ก็ถือว่า นอกจากยามาฮ่าจะทำลำโพงแล้วก็จะทำดนตรีด้วยนะครับ เครื่องดนตรี ลำโพงนะครับ ที่มีชื่อเสียงหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มี ไม่มี soft touch นะครับ ด้านล่างจะมีเฉพาะตรงนี้นะครับ soft touch อันนี้เป็นกริวๆนะครับ แต่เป็น hard แข็งๆนะ ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ตัวนี้อ่าสีเงิน silver นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เข็มขัดนิรภัยนะครับ อ่าเข็มขัดนิรภัย ตัวนี้ปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับ มัน fix ไว้เลยนะครับท่านผู้ชมมัน fix ไว้เลย ผมอยากให้มิซูนะครับ อ่าทำให้มันสูงต่ำได้นะครับ เพราะว่าสรีระคนเรามันไม่เท่ากันนะครับ ก็ เกือบดีแล้วนะครับเกือบดีแล้วก็ให้สูงต่ำมาก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้อ่า มีที่พักแขนไหมเอ่ยนะครับ มันเป็นผ้าหนาตึกเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า อันนี้ก็ที่เห็นก็คือ ไอโซฟิกนะครับ จุดยึดสำหรับเด็กมีมาให้นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเลย เบาะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย headroom legroom น่าจะเหลือๆเดี๋ยวจะให้แม่บ้านไปนั่งให้ดูนะครับว่า มัน สูงโปร่งโล่งสบายและนั่งสบายขนาดไหนครับ เรียนเชิญแม่บ้านครับ อันนี้มารยาทดีทุกโชว์รูมนะครับ รองเท้าเราก็เป็นรองเท้าตามตลาดนัดนะครับ คู่ไม่ได้แพงอะไรมากมาย แต่สวมรองเท้าให้เขาแล้วนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือแน่นอนครับ ตัวนี้ก็มายืมรถเขารีวิวก็ต้องรักษารถให้เขานะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับ ขึ้นมานั่งแล้ว เสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่มีไมค์ไร้สายนะครับ เสียงอาจจะไม่เข้านะครับ แล้วถ้าเสียงเบาไปเดี๋ยวผมจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
สบาย
เขาบอกว่าสบายนะครับ อ่า ก็ legroom นะครับ พื้นที่ระหว่างหัวเข่า
สามกำปั้น
กับเบาะนะครับสามกำปั้นนะครับ แล้วก็ headroom นะครับ พื้นที่ระหว่างศีรษะกับเพดานนะครับ นี่ก็จะสูงนะครับ ก็จะสูง ก็นั่งสบายนะครับแอร์ก็ปรับระดับได้นะครับ นี่โยกไปซ้ายไปไปขวานะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ ก็แยกโซนซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้าดีกว่าครับ ว่าเขาให้อะไรกันมาครับ อันนี้เป็น keyless คู่หน้าเลยนะครับ ฝั่งนู้นจะมีช่องเสียบกุญแจด้วยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับ ก็เราก็อยู่ที่ตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วนะครับ ก็จะมีปรับระดับได้สี่ทิศทางนะครับ ก็จะมีเอนเอาเอนที่สุดเลยครับสำหรับคนที่เดินทางไกลนะครับ คนขับมันนอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้จอดนะครับ แต่ผู้โดยสารนอนได้ตลอดนะครับ นี่คือการนอนปรับราบสุดจะได้ประมาณนี้ครับ รู้สึกว่านอนมีความสุขไหมครับ อ่านะครับ พยักหน้าแสดงว่ามีความสุขนะครับ อันนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นะครับ หัวเข่านะครับ นี่เหลือประมาณนี้นะครับ หัวเข่า แล้วก็การนอนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แอร์แบ็กแน่นอนครับ ทั้งสามรุ่นมีหกใบคือคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะได้หนังนะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยหนังมันต้องแพงกว่าผ้าสินะครับ แต่ Mitsubishi X Force บอกว่าผ้าเนี่ยแพงกว่าหนังนะครับ เพราะว่ามันกันเปื้อนแล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับสำหรับตัวกลางและตัวท็อปนะนะครับ ก็จะมีที่โหนขึ้นนะครับ อ่า ที่โหนขึ้นมีจุดเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นแบบพับนะนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีไม่เอ่ย ตรงนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็ของคนขับก็จะมีหนึ่งอันเนาะ ตรงนู้นเนาะ
มีอันเดียว
คนขับ ก็ที่ใส่ของมีอะไรบ้าง อ่ะ มันเหมือน โอ้ soft ด้วยนะครับ โอ้ soft นะครับเนี่ย อีกรอบหนึ่ง อ่ะ soft นะครับ ตัวเริ่มต้นจะไม่มี wireless charge มาให้นะครับ แล้วก็จะไม่มีกระจกตัดแสงออโต้นะครับ กระจกตัดแสงออโต้คือตัวนี้นะครับ จะไม่มีนะ การตกแต่งด้านหน้าก็จะเหมือนด้านหลังแหละครับ เพราะว่าด้านหน้ากับด้านหลังก็จะเป็นสีดำ piano black นะก็สีเงิน silver นะครับ ตกแต่งมา ก็จะมี soft touch ตรงนี้เล็กๆนะครับ soft touch ตรงนี้เล็กๆ แล้วก็จะมี diamond นะครับ diamond grille มาให้ เป็นสัญลักษณ์รูปเพชรนะครับนะครับ diamond ก็ให้อารมณ์สวยทีเดียว ส่วนตัวท็อปนะครับ อย่างที่ผมบอกจะเป็นลำโพงยามาฮ่านะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ติดคำว่ายามาฮ่าไว้ เดี๋ยวเราพาไปชมตรงกลางนะครับ และฝั่งคนขับดีกว่าว่าเขาให้อะไรกันมาครับ เข้ามาในห้องผู้โดยสารนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้แม่บ้านขึ้นมานั่งอีกทีนะครับ ว่ามันแตกต่างตรงไหน ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นการปรับมือนะครับ ปรับมือล้วนๆเลย ตัวนี้ก็จะมีอ่าสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็เข้าออกเดินหน้าเดินหลังได้นะครับ แต่เป็น manual ตัวกลางกับท็อปก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะครับ พวงมาลัยแน่นอนครับเป็นแบบไฟฟ้าเนาะนะครับแบบไฟฟ้าทั้ง สาม รุ่นก็จะให้ Adaptive Cruise Control มาให้อยู่ฝั่งขวามือนะครับ โอเคเลยครับ Adaptive Cruise Control ให้มาจนถึงจุดหยุดนิ่งโอเคมากครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นควบคุมเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปรับเพลงนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา การปัดด้านขวาจะเป็นการควบคุมไฟนะครับ เปิดไฟไฟสูงออโต้นะครับ จะอยู่ฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องการปรับระดับน้ำฝนนะครับ ก็จะมีหน่วงเวลาได้ด้วยนะครับ หรือว่าปรับเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับสำหรับที่ปัดน้ำฝน อ่าปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงกลางนะครับ เกียร์เป็นแบบไฟฟ้านะครับ drive mode มีอยู่เจ็ดโหมดครับ drive mode ขึ้นไปนั่งแล้วสบายไหมครับ
สบายค่ะ
เขาบอกว่าสบายนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีไล่ฝ้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้รูตรงนี้นะครับ เอาไว้เป่ากระจกตรงนี้นะครับอ่ะไว้เป่ากระจกตรงนี้สลับถ้าฝ้ามันขึ้นเนาะนะครับ ลมก็จะถูกเป่าจากรูนี้ ลมก็จะผ่านมาชนกระจกนี้ทำให้ฝ้ามันหายไปนะครับ อืม หลายคนไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่อง ถึงจะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แต่ปรับระดับสูงต่ำยังต้องใช้มืออยู่นะครับ ตอนนี้คือที่ปรับระดับสูงต่ำนะครับ ตอนนี้ก็ที่ซ่อนเหรียญนะครับ ไม่ใช่ที่ซ่อนเหรียญที่เก็บเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวเราอ่ะแม่บ้านเปิดตรงกลางให้เขาดูหน่อยที่พักแขนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น อ่า ช่องเก็บความเย็นนะครับ เป็น blower ต่อมานะครับหมุนเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ เปิดปิดได้จากตัวกลมๆตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าเก็บขวดน้ำได้เยอะทีเดียวครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ให้เบาะหนังมานะจ๊ะเบาะหนังมาแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแบบอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ ช่อง Power Outlet มีมาให้ต้องยกเปิดนะครับ บางคนเปิดออกซ้ายออกขวาไม่ใช่นะครับ ต้องยกเปิดนะครับ อ่า ตัวเริ่มต้นไม่ได้ wireless charge นะนะครับ ไม่ได้ wireless charge อันนี้แอร์เขามากับระบบ นะครับ Nano อี เอ็กซ์ ก็ กรองฝุ่นด้วยนะก็กำจัดเชื้อโรคด้วยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่มีมาให้นะครับอ่ะทอดยาวมาถึงนี่แต่ใช้จริงไม่แค่ตรงนี้นะนะครับ ถือว่าโอเคเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอ่ะปรับระดับได้กี่ระดับ น่าจะสี่นะครับรถสมัยใหม่นะครับสี่ระดับนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ลำโพง tweeter นะครับ นี่ แล้วก็กระจกนะครับ ตัวเริ่มต้นได้แบบ manual นะครับ ถือว่าไม่เป็นไรนะครับมันก็ใช้ได้หมดแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟกัน อ่า ตัวนี้ไฟอะไรเอ่ย มีไหม ไฟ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  โอ้ไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยครับ อ่า เปิดนะครับ นี่สไลด์เปิดตรงนี้นะ ปิดตรงนี้นะครับ ก็มาเล็กไปหน่อยนะครับ อยากได้บานใหญ่กว่านี้เนาะ ก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นการกดเปิด โอ้ เป็น แอล อี ดี ด้วยครับ หืม สวยงามนะครับ ที่ใส่แว่นตามีมาให้ ที่ใส่แว่นตา อ่า มันกำลังดีนะครับ ใส่อันเดียวนะครับ กำลังดีเลย อ่า อ่า มันหน่วงๆนิดนึงนะ อันไหนที่ไหลลงมาเร็วผมไม่ชอบนะ อันนี้ก็เปิด อ่า มีไฟไหม มีครับ มี แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เออ เราเปิดไฟตรงกลางให้ดูหรือยังวะ เดี๋ยวเราไปดูไฟตรงกลางดีกว่าครับ ว่าไฟตรงกลางมันเป็น แอล อี ดี ไหม เป็น แอล อี ดี ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอ้ สุดยอดมากครับตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปย้ำสเปคออปชั่นอีกสักรอบนะครับ ว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญมากนะครับ ก่อนจะปิดคลิป เราจะไปไล่เรียงความสำคัญอีกสักรอบนะครับ ว่ารถคันนี้ให้อะไรกันมาบ้าง คุ้มกับราคาที่จ่ายไปไหมนะครับ ก็รถคันนี้มากับความประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับ โอเคเลย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับ มากับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตีไป เก้าแสน มีทอนนะครับ ท่านผู้ชม มากับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าช่วยชะลอความเร็ว blind spot r c t a นะครับ กล้องตัวเดียวสำหรับตัวเริ่มต้น ก็ตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์เหมือนตัวกลางตัวท็อปนะนะครับ ก็จะได้การเตือนเองนะครับ แล้วก็การดูกล้องถอยเพียงตัวเดียว ซึ่งผมเพียงพอแล้วนะครับสำหรับรถราคาทุกวันนี้ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ถ้ารถญี่ปุ่นนะครับจ่ายในราคานี้เนี่ย ความปลอดภัยยังไม่มานะ แต่สำหรับรถรุ่นนี้ความปลอดภัยและความประหยัดมาพร้อมกันนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะ ถ้าคุณจะได้กล้องมองรอบคัน กลั้นใจเพิ่มเงินอีกสักหน่อยนะครับ ไปเล่นตัว Ultimate นะครับ ไม่ได้ลำโพงยามาฮ่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็คือเราจะได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่ก็มองรอบคันที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีสีขาวหลังคาดำให้เลือกด้วยนะครับสำหรับตัวกลางก็จะถือว่ามีอัปเกรดขึ้นมาสักหน่อยนะครับ กลั้นใจเพิ่มเงินอีกสักหน่อยไหนๆก็ได้เสียเงินแล้วนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า อ่าฉันพอแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นความปลอดภัยไฮเทคเข้ามาเกือบครบแล้วนะครับ ได้เกือบหมดแล้ว ขาดเพียงกล้องมองรอบคันนะครับ กับเซ็นเซอร์ ไม่เป็นไรนะครับ รถสมัยก่อนที่ปู่ย่าตายายเราขับ พ่อแม่เราขับ มันไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ มันก็ยังขับกันได้เนาะ แต่ทุกวันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนไง รถมันเยอะนะครับ ก็บางครั้งการถอยจอดก็เป็นเรื่องที่ต้องมีเซ็นเซอร์มาช่วยในบางจังหวะบางครั้งนะครับ ก็ถือว่ารถคันนี้ก็ออกแบบนะครับ มาได้อย่างน่าสนใจและน่าลงตัวทีเดียวนะครับ ก็ตัวนี้มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรครับ การทำงานร่วมกับ มอเตอร์ไฟฟ้าครับอ่ามอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังแรงม้าที่ ร้อยสิบหก แรงม้า สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ราคาตัวนี้ไม่แพงนะครับ ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็สนใจรถนะครับ มาที่โชว์รูมได้เลยนะครับท่านผู้ชม เราอยู่กันที่ Mitsubishi นะครับ แสนรุ่งเรืองสุรินทร์นะครับ สาขาสังขะ สนใจรถนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ